ตอนนี้ผมเวลสามสิบเอ็ดแล้วทุกคน จริงๆสามสิบมาสักหลายวันละ แต่ว่ายังไม่ได้ลงแรงเลยสักตา กะมาลงแรงใน stream นี่แหละ
ถ้าเบิ่งวิดีโอนี้แล้วมักหลายหลายนี่ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ประสบการณ์ช่วงนี้ ถือว่าโอเคอยู่ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่จากสถิติโอเคไหมไม่รู้ก็แค่แพ้รัวๆเราลุยเลย ไป หาห้องโหหกนาทีโอเครู้เรื่อง ก็อีกเจอ มาแล้วเรียนตอนนี้คิดว่าน่าต้อง ถ้าให้เดาถ้าให้เดาน่าต้องดันดันออกดันออกดันออก อย่าให้มันกดดัน ไปครับไปครับ กูจิ้มก่อนเลยไง เฮ้ยเฮ้ย น้องโอ้ my god ทำไมเขาตึงจังอะ ทำไมเขาพี่เขาตึงจังอะ โอ้บักเรียบร้อยน้อง ถึงว่าเป็นกล้าๆเห็นปกตินะน้อง กูแตก ไอ้เหี้ยปากกูไปไหนวะฮัลโหล เอาเรื่องเหลา จากเลนทรงดีศูนย์สามละ โดนรับน้องไปดิ เออ ขอบคุณที่ให้กูฆ่าสวย มันให้มึงฆ่าจริงหรือเปล่าให้กูฆ่าให้กูฆ่า เราช่วยกันคนไทย ไม่กินเผ็ดแต่กินหมัด มันจะล่อกูอีกแล้วหนุ่มอาจจะล่ออย่างเดียวที่จะพุ่งมาอย่างเดียวเลย
อู้แรงจังอะ ลูกพี่ <laughs> ลูกพี่เพิ่งมาไอ้สัส โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ตาย โอ้ยแปลกละ ปัง อะไรทำอะไรครับ อือฮือ เฮ้ยสวยนะ ไอ้เหี้ยตายอยู่แล้วสัก เอาวัน โอ้ ไม่มีสัญญา กระชากวิญญาณโอเคยอม <laughs> ดูม แมวน้อย <laughs> เหี้ยชอบอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงหล่อนนะไอ้เปรต แบนแชมเปี้ยนงั้นกูแบนก่อนเลย <laughs> ตอนนี้ไม่เล่นถึงเวลารักผมต้องเฉิดฉายป่าวะระวังโดนอุ้ม อุ้มตูดมีจาวานด้วย เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวโดนขัง น่าโดนล้วงยับนะตานี้มีทั้งยาอกมีทั้งจาวาน ก็มีแทงวะตานี้ มีการเลนมีเอ่อนอต นอติอุสการเลนกูไปไหนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่กันแล้ว ถอยน้องถอยเถอะ อุ้ยเยอะเยอะอย่างนี้ เยอะน้อง <coughs> โอ้ยเสียงเสียงเสียงเหียบเลยปลามะเร็ง วี เอส ลำแสงคีโมปานลมปานลม โอ้ย โดนทุกดอก
ทำอะไรอ่ะ <laughs> What the fuck What the fuck อยู่มึงมาอย่างนี้เลย โอเคไม่เป็นไรอยากกลับบ้านพอดี
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
Would it help if I apologize?
An enemy has been slain.
สวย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 ผมผม วิ่งใส่เลยวิ่งถูแม่งเลยเมื่อกี้ อย่ามาหยอกอย่ามาหยอก
Home is
อะไรอะไรน้อง อะไรน้อง เอาอีกแล้วเอาบวกอีกแล้วเหรอ เอาป่าแล้วเอามังกรละ
Pushing my limits.
ทันไหมเนี่ย มีอันติไหมนี่ อ๋อออฟเอลดิฟโอเคแลกกัน
An enemy has been slain. An ally has been slain.
นิ่งนิ่งเราต้องนิ่งเข้าไว้
Justice, right! Everywhere I go, the light follows.
เรียบร้อยน้องน้องโดนโดน เมนรักจริงบอกแล้วบอกแล้วตัวเก่ง ไหวไหมล่ะไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะ <laughs> โอ้โห มาดิ มาดิ ยังไม่เสียแฟดอ่ะ
ไปไม่ได้วะ
Protect you.
เฮียไม่ตายเฮีย นิดเดียวเมื่อกี้ ไอ้เฮียเอ้ยมันตีไม่โดน ยังได้อยู่ จะได้วะ ไม่มีแฟดผมไม่มีแฟดเมื่อกี้ โอ้ <laughs> เชียอะไรเนี่ย <laughs> เฮียควงปิวเลยสัส เฮียเอ้ยเล่นดอทเอไม่เคยเจอแบบนี้อะดิ
Where the spark is.
อืม ผมว่าแปลกแล้วว่ะ จำเป็นต้องอันติไหม โอเค อ๋อแฟดอีกคน เอ้ยลมไปแล้ว โห อืม อืม เรียบร้อยเรียบร้อยน้อง จี จี เลยไหม นี่ เรียบร้อยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าโอมา เฮ้ยควาด้าคิว นี่การเรียนเอาเรื่องจัด ข้อดีของวันที่คือไม่ต้องซื้อ skin เยอะซื้อแค่ตัวที่เล่นประหยัดไงเด็สายประหยัด โอ้ยหลบเฉย เรียบร้อย เฮ้ยมิดฟอร์อยากโดน โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ชอบเลยว่ะไอ้สัส นี่ โคตรเหี้ยเลย อุ้ยสนับมันสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเก้าเดือนขอบคุณครับสนับปันน้อง
ดีจ้า
มามาเล่นแอลกับพี่ มันจะล้วงผมนะจาวานอะดูทรงแล้ว ป๊อปปี้อยู่ขวา ป๊อปปี้อยู่ขวา แม่งรอดักอะดิชิบหายละผมไม่กล้าไปว่ะ โดนล็อก สวยชนะละ นี่กับเล่นเอาบอกแล้ว เย้ อาทิตย์นี้ ทีมนั้นจะจุดกลับตัวไหมไม่น่าหรอกมั้งใช่ไหม เอาใจช่วยแล้วกัน